ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ฆ่าให้หมดอย่าปล่อยให้มีใครสักคนจากตระกูลต้วนมู่รอดออกไปเมื่อได้ยินคำพูดของชายชราชิงสุยไม่ลังเลอีกต่อไปเขาไม่จำเป็นต้องละเว้นตระกูลเหลยอีกต่อไปชิงสุยโบกมือของเขาและเรียกแมงมุมปีศาจห้าเสียนออกมา ไล่ท่านหญิงต้วนมู่ก่อนที่เขาจะพุ่งไปข้างหน้าและคำรามออกมาไปทางชายชราชุดม่วงกรงเล็บฉีกกระชาก เสียงที่ดังชัดเจนได้ดังสนั่นขึ้นแม้ว่าตอนนี้ชิงสุยจะไม่ได้ใช้ค้อนดาราเทพอัศนีแต่คนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดก็ไม่สามารถรับมือเขาได้แม้แต่น้อยชายชราคนนี้มีความแข็งแกร่งอยู่ที่90ดาราเขานั้นไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่เมื่อเทียบกับชิงสุยในตอนนี้เขานั้นก็เป็นได้เพียงมดปลวกเท่านั้นการมีอยู่ของเขาในเมืองต้วนมู่เขาจัดเป็นดั่งตำนานที่มีชีวิตอยู่ แต่อย่างในเมื่อเทียบกับชิงสุยที่สามารถสังหารผู้บ่มเพาะที่มีความระดับ 2,900 ดาราลงไปได้ความแข็งแกร่งของเขานั้นก็เป็นดังสายลมที่เบาบางเท่านั้นในตอนนี้แม้ว่าชิงสุยจะไม่ใช้ค้อนดาราเทพอัศนี เขาก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับ500ดาราภายใต้ย่างก้าวก้าวเทวาในช่วงเวลาสั้นแขนทั้งสองของชายชราได้ถูกบอเด็กขยี้ไปอย่างรวดเร็วอีกครั้งชิงสุยได้จกลงไปบนร่างกายของชายชราหากไม่ใช้เพราะของวิเศษ ร่างกายของชายคงแหลกเป็นผุยผงไปแล้วในชั่วพริบตาแต่ถึงอย่างไรเขาก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้แม้ว่าจะรอดจากการสังหารในชั่วพริบตาแต่อวัยวะภายในและเส้นลมปราณของเขาได้ถูกทำลายไปจนหมด เมื่อผู้คนจากตระกูลเหลยเห็นภาพดังกล่าวพวกเขาทำได้เพียงแค่ตกตะลึงพวกเขาแทบไม่อยากเชื่อภาพที่เกิดข้างหน้าพวกเขา ชายชราที่แข็งแกร่งของพวกเขาถูกทำลายลงปอย่างง่ายดายภายใต้การจู่โจมเพียงครั้งเดียวของชายหนุ่มที่ดูแสนอ่อนแอเจ้าหนุ่มคนนี้เป็นใครกันแน่ เขาแข็งแกร่งแค่ไหนดูเหมือนว่าเขาใกล้ชิดกับท่านหญิงต้วนมู่แต่ถ้านางได้รับการสนับสนุนจากเขาทำไมนางถึงไม่พาเขาออกมาตั้งแต่ตอนแรกกันชิงสุยรู้ว่าเขาควรทำอะไรต่อไปเขาได้เคลื่อนไหวร่างกายในพริบตา ในชั่วเพียงหนึ่งลมหายใจทุกๆอย่างก็ได้จบสิ้นลงไปแล้วเขาเป็นดังยมทูตที่มารับตัวเหล่าวิญญาณในที่แห่งนี้เพียงแค่เสี้ยววิขุมนรกก็ได้มาเยือนตระกูลเหลยทั้งหมด พวกเขาไม่ทันรู้ตัวได้ซ้ำว่าพวกเขาตายลงไปได้อย่างไรพวกเขาไม่สามารถมองเห็นแม้แต่การเคลื่อนไหวของชิงสุยเลยแม้แต่น้อยสังหารในพริบตา ในยามนี้ดวงตาคู่งามของท่านหญิงกำลังจับจ้องไปที่หลังของชิงสุยตั้งแต่เมื่อไรกันที่เขาแข็งแกร่งขนาดนี้ในตอนแรกที่พวกเขาพบเจอกันเขานั้นอ่อนแอกว่าเธออย่างมากมาย แม้ว่าทักษะการบ่มเพาะของเขาจะแปลกประหลาดแต่ถึงอย่างไรเขาก็ไม่น่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ด้วยระยะเวลาเพียงเท่านี้มันเป็นเพราะอะไรในตอนนี้ท่านหญิงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและสงสัยแม้ว่าเธอจะรู้ว่าเขาแข็งแกร่ง แต่นี้มันมากมายเกินไปกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ เธอมองไปที่เขาอีกครั้งก่อนที่จะมองไปที่แมงมุมตัวนั้น เธอรู้จักมันดีในชีวิตของเธอเคยอ่านหนังสือมาเยอะแยะมากมาย มันทำให้ไม่แปลกที่เธอจะรู้จักกับมัน มันเป็นสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิแม้แต่สัตว์อสูรระดับจักรพรรดิก็ยังอยู่ในการควบคุมของเขา หากเขาเรียกมันออกมาตั้งแต่แรก เธอก็ไม่ต้องกังวลถึงขนาดนี้ เจ้าวายร้ายคนนี้ต้องการกลั่นแกล้งข้า และบังคับให้ข้าต้องวางเดิมพันกับเขา ในตอนนี้เธอกลับกังวลขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อนึกถึงข้อตกลงระหว่างพวกเขา รางวัลที่ไม่มากไม่น้อยเกินไป เธอรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่อดที่จะมีความสุขไม่ได้ความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ใน ตอนแรกเธอก่อนที่เธอจะกลับมาพบกับเขาเธอคิดว่าเธอคงจะไม่มีทางรอดออกไปจากตระกูลเหลยไปได้ แต่ในวันนี้เพราะเขาทำให้เธอสามารถมีชีวิตต่อไป ที่สำคัญตระกูลของเธอก็ยังไม่ได้ถูกทำลายลงไปในเวลานี้ ในช่วงพริบตาเหลือเพียงแค่ชายสามคนข้างหน้าชิงสุย พวกเขากำลังจะหลบหนีในช่วงเวลานี้ แต่ยังไม่ทันขยับตัวพวกเขาก็ถูกสังหารลงไปไม่เพียงแต่นั้นชิงสุยยังฆ่าแม้กระทั่งอินทรีหิมะของพวกเขา อินทรีกว่าครึ่งได้ถูกสังหารลงไป ที่เหลือสามารถหนีไปได้เพราะชิงสุยต้องการที่จะปล่อยพวกมัน ในตอนนี้ผู้คนของตระกูลเหลยถูกสังหารจนหมดสิ้น ไม่มีใครเหลือเลยแม้แต่คนเดียว ชิงสุยปัดมือของเขาก่อนที่จะเดินเขาไปหาท่านหญิง ที่เต็มไปด้วยความงงงวยที่กำลังจ้องมองมาที่เขาอย่างตกตะลึง ซากศพของตระกูลเหลยค่อยๆล่วงลงจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว ถูกคนที่จ้องมองอยู่เต็มไปด้วยความตกตะลึงและหวาดกลัว นี้เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดฝัน มันอยู่นอกเหนือการคาดคิดของพวกเขา พวกเขาทำได้แต่จองมองไปที่ชายหนุ่มที่ดูคล้ายปีศาจที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า และได้กลืนน้ำลายอีกใหญ่ เขาน่ากลัวมากไปแล้วทั้งหมดถูกสังหารในเพียงครั้งเดียว ชายที่มีรูปร่างอ้วนกล่าวออกมาด้วยความตกตะลึง เจ้าอ้วนเจ้าเห็นหรือไม่ว่าพวกเขาถูกสังหารด้วยอาวุธชนิดใดกัน ชายอีกคนกล่าวออกมาไม่เพียงแค่มือเปล่าๆมันน่ากลัวอย่างมากเขาสามารถสังหารทั้งหมดในเพียงครั้งเดียวด้วยมือเปล่าๆเท่านั้นผู้คนจากตระกูลต้วนมู่โฮ่ร้องออกมาด้วยความสุข ถึงแม้ว่าพวกเขาไม่รู้ว่ามันไปได้อย่างไรแต่พวกเขาก็มีความสุขอย่างมากในตอนแรกที่ชายชราต้องการที่กวาดล้างตระกูลของพวกเขามันทำให้หลายๆคนหวาดกลัวจนร้องไห้ออกมา แต่ในตอนนี้เรื่องราวมันกลับเปลี่ยนไปตรงกันข้ามมันให้พวกเขาอดที่จะมีความสุขไม่ได้ในตอนนี้ผู้คนจำนวนมากร้องไห้ออกมาด้วยความสุขแม้แต่หลิงเฉวงที่กำลังอุ้มลูกของเธอด้วยเช่นกัน ถึงแม้พวกเขาจะมองไม่เห็นว่าคนของตระกูลเหลยตายอย่างไรแต่พวกเขาก็สามารถสังเกตให้ได้อย่างชัดเจนถึงซากศพที่กำลังล่วงลงตอนนี้พวกเขารู้สึกว่าชีวิตของพวกเขาได้เกิดใหม่อีกครั้งมีแต่ผู้ที่เคยผ่านประสบเหตุการณ์ที่เอาชีวิตเข้าแลกเท่านั้นที่จะพบเจอความรู้สึกเช่นนี้ได้นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของพวกเขาในก่อนหน้านี้ตระกูลของพวกเขาถูกบีบคั้นมาโดยตลอด แต่มันก็ได้ผ่านไปแล้วมันทำให้หลายคนเริ่มคิดว่าท่านหญิงไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำของพวกเขาแต่ในตอนนี้พวกเขานั้นไม่มีความคิดดังกล่าวอีกต่อไป พวกเขารู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องยากเพียงใดที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะดูแลตระกูลใหญ่เช่นตระกูลของพวกเขาดูเหมือนว่าจะไม่มีใครในตระกูลต้วนมู่ที่สามารถรับภาระหนักนี้ไปได้ดีกว่าเธอในตอนนี้ หลายๆคนรู้สึกว่าพวกเขาคิดผิดไปอย่างมาทำไมพวกเขาถึงมีอคติกับเธอ นั้นเพียงเพราะเธอเป็นผู้หญิงอย่างนั้นหรือว่าเธอเพียงเพราะเธอเป็นคนนอกที่แต่งงานเข้ามาเท่านั้นแต่ในตอนนี้พวกเขารู้แล้วเธอทำทุกอย่างเพื่อตระกูลต้วนมู่ของพวกเขาเธอเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริง พวกเขาได้เห็นในสิ่งที่เธอได้ทำเพื่อพวกเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมาหลังจากสามีของเธอเสียชีวิตลงไปเธอไม่เคยเลยที่จะแต่งงานใหม่แต่ว่าเธอจะสามารถทำและไม่มีใครห้ามเธอได้แต่อย่างไรก็ตามเธอก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น เพราะมันจะทำให้ชื่อเสียงของตระกูลต้วยมู่ด่างพร้อยเธอเลี้ยงดูลูกสาวด้วยตัวเองเพียงลำพังและยังต้องดูแลตระกูลมาด้วยตัวคนเดียวตลอดในวินาทีสุดท้ายที่ตระกูลต้วนมู่กำลังจะประสบหายนะ เธอก็ยังยืนหยัดเพื่อพวกเขานั้นเพราะเธอคิดว่าตัวเองคือคนของตระกูลต้วนมู่อย่างแท้จริงมิฉะนั้นเธอคงจะไม่ทำอย่างนั้นและหนีไปชิงหุยเดินเข้าไปหาท่าหญิงเขามองไปที่ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในความงุนงง โดยไม่พูดอะไรสักคำเขาเพียงแต่ยิ้มในขณะที่เขามองไปที่เธอในตอนนี้เธอก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนที่เธอรู้จักอีกต่อไปเธอไม่สามารถเข้าใจความคิดของเขาเธอทำได้เพียงแค่ยิ้มแล้วกล่าวว่า กลับกันเถอะในตอนนี้พวกเขากลับไปที่ตระกูลอย่างช้าและปล่อยศพเหล่านั้นเอาให้ธรรมชาติเป็นคนจัดการกับพวกมันหลังจากชิงสุยและเธอมาถึงเขายังไม่ได้เข้าไปในตระกูล บอกให้ท่านหญิงหาคนนำทางเขาไปยังตระกูลเลยเขายังต้องการจัดการกับคนที่เหลือทั้งหมดเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับตระกูลต้วนมู่ในอนาคตอันที่จริงเขาไม่ต้องการเขาร่วมและรับคำสรรเสริญใดๆเขาจึงใช้ข้ออ้างดังกล่าวในการหนีออกมาแต่ถึงอย่างไรเขาได้ทิ้งแมงมุมห้าเสียนเอาไว้เพื่อมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นในตอนนี้เดิมทีที่ตระกูลเหลยได้ปล่อยตระกูลต้วนมู่เอาไว้เพื่อเป็นเบี้ยล่างของพวกเขา โดยใช้ฐานอำนาจเก่าอย่างตระกูลต้วนมู่มันจะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งมากขึ้นพวกเขาไม่เคยแม้แต่จะคาดฝันว่าจะมีวันนี้วันที่พวกเขาถูกทำลายเพราะตระกูลที่พวกเขาจะใช้เป็นฐานอำนาจในตอนนี้ท่านหญิงต้วนมู่ สามารถสังเกตเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เกิดการเลี่ยนแปลงอย่างมากกลับตระกูลของพวกเขา ในตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงในสายตาของพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงไป พวกเขาเปลี่ยนเป็นเคารพและนอบน้อมกับเธออย่างมาก ตระกูลเลย เป็นตระกูลที่มีอำนาจและทรงพลังอย่างมากและครอบครองอำนาจเกือบทั้งหมดในเมืองต้วนมู่ตลอดใน2 ปีที่ผ่านมา พวกเขาควบคุมดูและการค้าเกือบทั้งหมดในเวลา2 ปีมานี้ ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ที่มีอำนาจอย่างมากในเกือบทุกๆด้าน แต่ในตอนนี้จากการล่มสลายของพวกเขามันทำให้ตระกูลต้วนมู่ได้รับผลประโยชน์ที่พวกเขาได้สร้างเอาไว้ในเวลานี้ ซึ่งมันจะทำให้ตระกูลต้นมูกเติบโตและยิ่งใหญ่ขึ้นในภายหลัง และจะไม่มีใครกล้าต่อต้านตระกูลต้นมู่อีกต่อไป หลังจากจัดการปัญหาเรื่องตระกูลเหลยเสร็จชิงสุยได้เรียกแมงมุมอสูรของเขากลับมา มันมีประโยชน์ที่จะอยู่ที่นี้อีกต่อไปเมื่อตระกูลเหลยได้ถูกกำจัดลงไปแล้ว ชิงสุยได้เข้ากลับไปที่ห้องพักของเขาและเข้าสู่ดินแดนหยกในทันที หลังจากการบ่มเพาะเขาได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกลั่นปรุงยา เพื่อเร่งในการสร้างยาเม็ดลมปราณม่วงให้สำเร็จออกมาในเร็ววัน เขามีความคาดหวังกับมันเป็นอย่างมาก เนื่องจากในเวลานี้การบ่มเพาะของเขาค่อนข้างล่าช้าอย่างมาก และมันยังห่างไกลกับคนอื่นๆในระดับเดียวกันยะอ่างมากมาย เขามองไปที่ค้อนเทพอัศนีที่เขาทิ้งเอาไว้ในดินแดนหยกเป็นเวลานาน เขาหยิบมันขึ้นมากและเรียกค้อนอีกเล่มออกมา แต่ถึงอย่างไรผลของมันก็ส่งผลออกมาแค่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เนื่องจากตอนนี้ค้อนเทพอัศนีเล่มที่ทุบทิ้งเอาไว้ไม่สามารถใช้ร่วมกับพลังระดับจักรพรรดิของเขาได้ในยามนี้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจมอบมันให้กับฮู่เหยียนหลินมันนั้นไม่มีประโยชน์กับเขาอีกต่อไป นอกจากนี้เขาก็ไม่ได้มีศิลาพยุราชที่จะใช้ยกระดับมันขึ้นมาในยามนี้ แต่ถึงจะมีมันเขาก็จะไม่ใช้มันกับค้อนเทพอัศนีเล่มนี้ นั้นเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับเขา และในตอนนี้ชิงสุยก็ไม่ได้เสริมความสามารถระดับ 5 ลงไปในค้อนเพรากลัวว่าร่างกายของฮู่ยีนหลินนั้นจะไม่สามารถต้านทานต่อพลังของมันได้ ดังนั้นชิงสุยจึงไม่คิดจะปรับแต่งมันแต่อย่างใด ในตอนนี้ฮู่เหยียนหลินนั้นจะสามารถเข้าสู่ระดับนักบุญพิโรธได้อีกไม่นานหลังจากนี้ เมื่อเขาสามารถควบคุมปราณในร่างกายของเขาได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ชิงสุยยังเตรียมผลเบญจธาตุไว้ให้เขาอีกด้วย นั้นเพราะชิงสุยรู้ว่าเขานั้นเป็นคนดี ดังนั้นเขาจึงตั้งใจสนับสนุนเขา และอีกผลหนึ่งเพราะเขาเป็นสามีของสหายของเขา เขาเป็นพ่อของลูกหลิงเฉวง และหลิงเฉวงนั้นก็เป็นลูกสาวของท่านหญิงต้วนมู่ ดังนั้นชิงสุยจึงต้องการสนับสนุนเขา เมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้นหลิงเฉวงก็จะมีความสุข เมื่อหลิงเฉวงมีความสุขท่านหญิงก็จะมีความสุขด้วยเช่นกัน นี่คือเหตุผลของชิงสุยในยามนี้ ถึงแม้จะไม่ได้ยกระดับมันขึ้นแต่ชิงสุยก็ได้ปรับปรุงคุณสมบัติมันต่อนนี้อีกเล็กน้อย ด้วยทักษะสรรสร้างบรรพกาลของเขา หลังจากเวลาผ่านไปครึ่งวันค้อนเทพอัศนีก็ได้เปล่งประกายแสงสีอ่อนๆออกมาสำเร็จแต่ชิงสุยไม่ได้รู้สึกยินดีกับสิ่งที่เกิดมากนัก แต่ถึงอย่างไรเขาก็ได้ใช้ทักษะเนตรสวรรค์ของเขาตรวจสอบมันค้อนเทพอัศนี เพิ่มความแข็งแกร่งให้ผู้ใช้2เท่า และเพิ่มความเร็วในการจู่โจมเพิ่มขึ้นอีก 5% เมื่อเห็นผลที่ออกมาชิงสุยไม่มีท่าทางใดๆเขาได้วางมันเอาไว้ที่ตรงนั้นก่อนที่เขาจะมองไปที่กระบี่ดาราพยุคฆาต และวัตถุดิบที่อยู่ใกล้ๆในตอนนี้เขาต้องการที่จะหลอมมันขึ้นมาใหม่ แต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังคงรอต่อไป เขายังคงต้องการให้เขานั้นเชี่ยวชาญทักษะสรรสร้างบรรพกาลระดับ 5 ของเขาให้มากกว่านี้เสียก่อน มันนั้นเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากสำหรับเขาที่ต้องยกระดับกระบี่ของเขาในยามนี้ เขานั้นต้องห้ามผิดพลาดแม้แต่น้อย เขี้ยวหมาป่าจันทราเก้าเสียนนั้นเป็นของล้ำค่าอย่างมาก และมันก็เป็นสิ่งของที่เขามีเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น เขาไม่ต้องการให้เกิดข้อผิดพลาดและไม่ต้องการให้มันสูญเปล่าหากเกิดความล้มเหลว หลังจากนั้นชิงสุยยังคงฝึกวาดเครื่องรางสวรรค์ต่อไปอีกสักพัก ในช่วงกลางวันชิงสุยออกมาจากห้องเพื่อเดินดูรอบๆและในตอนนี้เขาก็สามารถสังเกตเห็นได้ว่าเหตุการณ์รอบได้เข้าสู่สภาวะปกติ ความกังวลได้หายไปจากใบหน้าผู้คนในตระกูลต้วนมู่ ก่อนที่เขาจะไปรับประทานอาหารก่อนที่จะกลับเข้าไปในห้องอีกครั้ง ในตอนเช้าชิงสุยได้ออกไปฝึกฝนในตอนเช้าตามปกติ ในตอนนั้นเองชิงสุยได้ยินเสียงหมัดที่อัดกระแทกกับอากาศในลานที่อยู่ใกล้ๆมันเป็นเสียงที่ทรงพลังและอัดแน่นไปด้วยพลัง มันเป็นเสียงของฮู่เหยียนหลินที่กำลังฝึกซ้อมอยู่ในตอนนี้ ความเปลี่ยนแปลงของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากมายในหนึ่งวัน ชิงสุยสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่แข็งแกร่งที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่สงบนิ่งแต่แฝงไปด้วยพลัง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ